สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะรีวิว ด้ายเย็บผ้าสีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นด้ายเย็บผ้า เป็นด้ายเย็บผ้าวีนัสนะคะ วีสปัน เบอร์หกสิบค่ะ สีเขียวเข้มค่ะ แบบนี้สีเขียวแบบเขียว เขียวปีกแมงทับค่ะ เขียวเข้มสวยงามมาก สวยมากๆค่ะ รหัสสีนะคะ หนึ่งสี่สองศูนย์ค่ะ หนึ่งสี่สองศูนย์ สีนี้คือสีนี้เลยนะคะ คือในในคลิปค่อนข้างที่จะ ในคลิปค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะ ในคลิปค่อนข้างที่จะเหมือนมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กอออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เรากอ ตัวนี้นะคะ ก้อนนี้นะคะ เรากอ เราใช้ได้นะคะ ได้แบบนี้สี่หลอดค่ะ เราใช้ได้แบบนี้สี่หลอดนะคะ มากอสี่เส้นค่ะ ให้เป็นหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้ความยาวที่ ความยาวที่ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ เราชั่งดูแล้วนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สี่หลอดรวมกัน น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบกรัมนะคะแต่ว่าจะถักเสื้อได้เยอะมากค่ะ ได้เยอะกว่าซัมเมอร์นะคะ จะจะถักเสื้อได้เยอะกว่าซัมเมอร์ เพราะว่าด้ายจะเบากว่านะคะ นี่ก็คือเรากรอให้เป็นสี่เส้น สี่เส้นแบบนี้ เวลาถักถ้าถักปกติถ้าสี่เส้นแยกกันแบบนี้ก็จะก็จะถักยากนิดนึง แต่เราสามารถที่จะดึงให้มันให้มันถักง่ายขึ้นได้นะคะ ค่ะ สีเขียวนะคะ วันนี้เป็นสีเขียว อันนี้รีวิวเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวเข้ม สีเขียวปีกแมงทับค่ะ ก็จะเงา เงานะคะ ของจริงก็เงา เงาสวยค่ะ สีเข้ม อ่า รหัสสี หนึ่งสี่สองศูนย์นะคะ หนึ่งสี่สองศูนย์ ถ้าใครสนใจแบบก้อนแบบนี้นะคะ แบบที่กอแล้วแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าใครสนใจ เอ่อ ถ้าใครมีที่ร้านผ้าอยู่แล้ว หรือไม่ก็มีที่ร้านเครื่องเขียนก็มีมีขายนะคะ ร้านร้านเครื่องเขียนบางที่นะคะ แล้วก็ร้านที่ ที่เป็นอุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ เขาจะมีขายนะคะ เป็นด้ายยี่ห้อวีนัสนะคะ วีนัสวีสปันบอกเขาแบบนี้ แล้วก็สีก็จะเป็นสีรหัสสีนะคะ รหัสของสีเขียวสีนี้คือหนึ่งสี่สองศูนย์นะคะ ก็บอกเขาไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้สีนี้เลยค่ะ สีเขียวปีกแมงทับ แต่ถ้าใครสนใจที่จะสั่งแบบนี้กับเรานะคะ แบบที่กอแล้วแบบนี้นะคะ แบบที่กอแล้วแบบนี้นะคะ หนึ่งก้อนนะคะ เรากอให้ที่หกสิบบาทนะคะ หนึ่งก้อนนะคะ หกสิบบาทก็คือสี่หลอด กอเป็นหนึ่งก้อนแบบนี้ ราคาหกสิบบาทนะคะ ก็ถ้าเป็นปลายทางนะคะ ถ้าส่งปลายทางก็มีค่าส่งสามสิบเจ็ดบาทค่ะ แต่ถ้าโอนก่อนส่ง โอนเงินก่อนส่งของนะคะ ก็ส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะ ราคาก้อนละหกสิบบาทค่ะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมี ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ขึ้นให้ที่หน้า หน้าจอนะคะ นี่เลยนะคะ สีเขียวนะคะ วันนี้เป็นสีเขียวสวยมากๆเลยค่ะ เป็นเขียวเข้ม รหัสหนึ่งสี่สองศูนย์ค่ะ รหัสหนึ่งสี่สองศูนย์นะคะ ด้ายยี่ห้อวีนัสนะคะ เป็นด้ายเย็บผ้าค่ะ ตอนนี้แสงกำลังพอดีมากเลยค่ะ แสงพอดีก็คือมันทำให้สี สีแบบค่อนข้างเป๊ะ ก็คือจะแตกต่างจาก ที่หน้าจอนะคะ จะแตกต่างจาก จะแตกต่าง <laughs> จะแตกต่างจากของจริงเล็กน้อยนะคะ สีจะเพี้ยนจากของจริงเล็กน้อย แต่ก็ แต่ก็ได้อารมณ์เหมือนกันเป๊ะ ได้อารมณ์ก็คือเป็นสีเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้ม อืม เหมือน ปีกแมงทับ เหมือน เอ่อ เหมือนพญานาคหรือเปล่า ที่ ที่ ที่เขียวเข้มเข้มเงาเงาอะค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสีเขียว รหัสหนึ่งสี่สองศูนย์ เขียวเข้ม เขียวปีกแมงทับนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ